มื้อนี้ได้กล้วยมาจากยายนะคะพี่น้อง ยายเอากล้วยมาให้นะคะ ว่าจะทอดกินสู่ลูกกินค่ะ กล้วยเพิ่นก็เป็นหน่วยอ้วนๆ ค่ะพี่น้องนะคะ แม่น้องมะนาวก็จะมาปอกเปลือกก่อนค่ะ เป็นอันดับแรก กล้วยนี้บ่แม่นกล้วยอันน้ำว้าเด้อค่ะเด้อนะคะ มันเป็นกล้วยที่ตอนสุกแล้วเพิ่นหวานหวานค่ะพี่น้องนะคะ ตอนนี้แม่น้องมะนาวก็จะเอามาปอกเปลือก แล้วก็แช่น้ำเกลือค่ะพี่น้อง ใส่เกลือลงไปนำจักหน้อยหนึ่งนะคะ บ่ให้มันดำเนาะนะคะ จากนั้นเฮาก็จะมาฝานเป็นชิ้นบางๆ ค่ะพี่น้อง แม่น้องมะนาวก็ใส่มีดธรรมดาค่ะพี่น้อง เป็นมีดบางนะคะ ฝานเพิ่นเลยแบบนี้เลยค่ะพี่น้องนะคะ ก็เฮ็ดกินเรื่อยอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ นี่ฝานแบบนี้เลยนะคะ ก็ฝานง่ายอยู่ค่ะพี่น้อง กล้วยตัวนี้มันสามารถเอามาทอดเป็นกล้วยฉาบได้ค่ะพี่น้อง แซ่บดีคือกัน แม่น้องมะนาวก็จะทอดทั้งเบิดเลยนะคะพี่น้อง สองหวี ก็คือยายเอามาให้สองหวีใหญ่ๆ นี่นะคะ ปอกเปลือกแล้วก็ฝานให้มันเป็นแผ่นแบบนี้เบิดเลยนะคะ ต่อไปก็จะมาดังไฟ แม่น้องมะนาวจะใส่เตาถ่านนะคะเด้อ เตาฟืนเตาถ่านเฮาธรรมดาค่ะพี่น้องนะคะ ในการทอดกล้วยฉาบ เพราะว่าแม่น้องมะนาวเคยทอดแล้ว เตาแก๊สนี่ความร้อนมันหลายค่ะพี่น้อง บัดจั่งใดจั่งหนึ่งนะคะ ตอนใกล้ๆ มันจะสุกนะคะ มันจะเริ่มแบบไหม้เร็วนะคะ แม่น้องมะนาวคิดว่าการใส่เตาฟืนเตาถ่านเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้อง มันจะทอดง่ายนะคะ แถมยังประหยัดไฟเตาแก๊สให้เฮาได้อีกค่ะ พอดังไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง ตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปนะคะ แม่น้องมะนาวใส่น้ำมันพืชเป็นน้ำมันปาล์มนะคะ จากนั้นก็เอากล้วยลงไปทอดนะคะ ทอดนะคะ กลับไปกลับมานะคะ มันเริ่มกรอบ เฮาก็ตักขึ้นเลยค่ะพี่น้องนะคะ ก็เอาอันมาทอดเรื่อยๆ จนเบิดนี่ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ แม่น้องมะนาวก็ทอดจนว่าเบิดที่เฮาฝานนี่ในกระด้งนี่ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ ก็หลายเติบอยู่นะคะพี่น้อง ทอดไปนำกินไปนำค่ะพี่น้อง แซ่บโลดนะคะพี่น้องนะคะ อันใดที่ยังบ่ทันทอดก็ทอดไปเรื่อยๆ จนมันเบิดพุ้นล่ะค่ะ แม่น้องมะนาวก็ทอดไปกินไป ทอดไปกินไป แซ่บคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องนะคะ จากคลิปก่อนๆ ที่เคยเอาไปทอดอยู่นาค่ะพี่น้องนะคะ ทอดไปนำกินไปนำนะคะ ทอดไปก็ไปเทให้ลูกๆ กินนะคะ ตอนนั้นแฮ่งแต่กินแซ่บเด้อค่ะเด้อนะคะ เพราะว่ากินอยู่นานะคะ ลมก็พัดวอยๆ ได้บรรยากาศสุดๆ ค่ะพี่น้องตอนนั้น แต่ตอนนี้แม่น้องมะนาวทอดข้างเฮือนเด้อค่ะเด้อ นี่นะคะพี่น้อง กล้วยของเฮาก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งเบิดค่ะพี่น้องนะคะ ได้หลายเติบอยู่นะคะพี่น้อง ได้หม้อเบอร์ 24 ค่ะพี่น้อง เต็มหม้ออะยะเลยนะคะพี่น้อง กล้วยสองหวีนะคะ แม่น้องมะนาวก็ลองซิมเบิ่งค่ะพี่น้อง กรอบดีค่ะพี่น้อง เฮาก็ปล่อยไว้ให้มันเย็นก่อนค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็จั่งมากรอกใส่ถุงเนาะนะคะ จากนั้นก็ใส่น้องแตงโมนะคะพี่น้อง สับเนื้อหมู เอาไว้เฮ็ดกับข้าวกินยามเช้าค่ะ ส่วนแลงนี่แม่น้องมะนาวก็จะย่างเนื้อหมูนะคะพี่น้อง นี่นะคะพี่น้อง เนื้อหมูของเฮาก็จะชิ้นประมาณนี้เลยนะคะ แม่น้องมะนาวก็จะหมักน้ำเกลือและน้ำปลาส่ำนี้ค่ะ จากนั้นเฮาก็เอามาย่างนะคะ แม่น้องมะนาวก็ใส่ฝาหม้อปิดนำค่ะพี่น้อง เพื่อมันจะได้เก็บความร้อนนะคะพี่น้อง แล้วก็จะได้สุกไวๆ เนาะ เห็นคลิปนี้แล้วก็เป็นตาคิดอยากอีกค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่แม่น้องมะนาวดองไว้เป็นอาทิตย์แล้วค่ะ นะคะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังแฮงใจให้แหน่เด้อค่ะพี่น้องนะคะ นี่ให้น้องแตงโมปรุงน้ำจิ้มค่ะพี่น้อง แม่น้องมะนาวให้เพิ่นตำบักพริกแห้งใส่บักพริกสดนำค่ะพี่น้องนะคะ จากนั้นก็ซอยหัวหอมใส่นะคะ ปรุงรสด้วยผงชูรส น้ำปลา น้ำปลาแดก น้ำบักนาวนะคะ ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ น้ำจิ้มของเฮาแซ่บคือเก่า หมูของเฮาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หน้าตาเป็นตาแซ่บตาแซ่บค่ะพี่น้อง พอสุกแล้วแม่น้องมะนาวก็จะซอยเป็นชิ้นน้อยๆค่ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องคนใดที่อยากเฮ็ดแบบว่าลาบนะคะพี่น้อง ย่างแบบนี้นะคะ ฮ้อนๆนะคะ มาซอยเป็นชิ้นน้อยๆนะคะ มาเฮ็ดเป็นน้ำตกเนาะ เฮ็ดแบบนั้นก็แซ่บคือกันค่ะ แต่ว่าแลงนี้แม่น้องมะนาวก็จะย่างแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มธรรมดานะคะพี่น้องนะคะ กินง่ายๆล่ะค่ะพี่น้องแลงนี้นะคะ พอเฮาซอยหมูเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเฮาก็มานั่งกินข้าวแลงในโต๊ะกินข้าวเด้อค่ะเด้อนะคะพี่น้อง เนื้อหมูก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บค่ะพี่น้องค่ะนะคะ น้ำจิ้มเฮาก็พร้อมแล้ว พร้อมกินพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กับข้าวแลงนี่ก็มีส่ำนี้ค่ะพี่น้องนะคะ แม่น้องมะนาวก็จะบ่ได้ค่อยเฮ็ดอิหยังหลากหลายหรอกค่ะพี่น้องนะคะ อีกจั่งหนึ่งแม่น้องมะนาวก็บ่ค่อยมีเวลานำ น้องมะนาวก็เอากล้วยมากินเบิ่งค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าแซ่บดีนะคะ กล้วยที่แม่น้องมะนาวทอดนะคะ เป็นกล้วยฉาบนะคะ เนื้อย่างของเฮาในมื้อนี้เป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้องนะคะ จิ้มน้ำจิ้มเปรี้ยวๆนะคะ เผ็ดๆเปรี้ยวๆนั่นแซ่บโลด บ่ว่าแต่กินหยังก็เอิ้นพี่น้องกินนำกัน มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันนะคะพี่น้องนะคะ มื้อนี้แม่น้องมะนาวก็กินข้าวกับเนื้อหมูย่างค่ะพี่น้องนะคะ จิ้มน้ำจิ้มรสเด็ดสูตรน้องแตงโมแซ่บคือกันค่ะ ย่องเพิ่นแหน่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวบัดรุ่นเพื่อสิใส่ให้เพิ่นเฮ็ดให้กินอีกค่ะ ช่วงนี้กินแต่แนวมันๆค่ะพี่น้องนะคะ น้ำหนักก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ จักหน่อยก็สิได้ต้องมาลดอีกแล้วล่ะค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวบ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคืนนี้แลงนี้ขอแซ่บไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาจั่งลดเนาะค่ะเนาะนะคะ พอเฮากินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง ต่อไปเฮาก็จะมากอกกล้วยฉาบที่เฮาทอดไว้นะคะ เพราะว่ามันเย็นแล้ว น้องมะนาวก็มาซอยแม่กอกค่ะพี่น้องนะคะ กอกไปนำกินไปนำนะคะ เพิ่นว่าหนูทำเป็นค่ะแม่ หนูทำได้ เฮาจะกอกใส่ถุงค่ะพี่น้อง กอกใส่ถุง 5 คูณ 8 เป็นถุงร้อนเนาะค่ะเนาะนะคะ ก็กอกไว้นะคะ เวลามากินมันจั่งกรอบนะคะ ก็คือมันจะรักษาความกรอบไว้โดนแน่นะคะ ก็นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ก็เฮ็ดไปเนาะ อันแนวกินแนวอยากเฮ็ดไว้กินบ่เบิดก็เก็บไว้กินมื้อลุน